สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ2สภาพดีครับผมวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผมเราจะได้เป็นรถ Honda CRV ครับผมรถบ้านมือเดียวรถปี 2008 เครื่อง 2000 ขับ 2 เกียร์ออโต้เดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับไม่แพง 297,000 บาทเท่านั้นนะราคาไม่แพงเลยคันนี้อ่ะ โอเค ตัวรถสีดำนะครับผมล้อแม็กขอบ 17 ลาย Honda มาจากศูนย์ลายตัวนี้เลยนะ ยางปี 2020 นะครับผมเห็นไหมยางปี 2020 ไซส์ยางนะผม 225/65 R17 เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ โอเคเลยมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับผมมีโครมโปรเจคเตอร์นะครับผมโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมเลขทะเบียน359 3539 ครับ สวยๆเลยนะครับผมSUV แท้นะครับ Honda CRV ขับนิ่มๆเลยนะครับผม ได้ดิสเบรก4ล้อนะให้ดูดิสหลังนิดนึงครับผม ด้านหลังมีจานนะโอเค ดิสเบรก4ล้อ Honda CRV ปี 2008 รถบ้านมือเดียวครับ เข้ามาดูในตัวรถกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูเลยนะครับ โอเค เลขไมล์นะครับผมเห็นเลขไมล์ไหม 255,492 กิโลเลขไมล์ 250,000 ในรถปี 2008 ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับผม มี cruise control นะครับผม cruise control ไว้ล็อกความเร็วรถนะครับผมอยู่พวงมาลัยด้านขวานะครับ ถุงลมคู่หน้านะครับผมถุงลมด้านคนขับด้านคนนั่งนะครับผมมีระบบเบรก ABS นะครับผม โอเคเกียร์ออโต้นะครับผมจะมาแบบนี้เลยนะครับผม วิทยุเป็นของ Kenwood นะครับผม วิทยุ Kenwood มีเก๊ะด้านบนนะครับแบบนี้มีเก๊ะด้านล่างแบบนี้นะครับผม มี book คู่มือมาครบนะครับ โอเคเลย มีตัวหุบกระจกปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานะครับผม เบาะหนังสีครีมครับผม ตัวรถสีดำเบาะหนังสีครีมภายในสะอาดสะอ้านครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผมบานคนขับปรับออโต้นะครับ เปิดฝากระโปรงด้านหน้ารุ่นนี้อยู่ด้านข้างตรงนี้นะสังเกตดูนะครับตรงนี้ปุ๊บดึงออกมาแบบนี้จะเป็นการเปิดฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้เป็นฝาน้ำมันน้ำมันรุ่นนี้เติมแนะนำเป็น 91 โซฮอล์นะครับผม 91 โซฮอล์ 95 โซฮอล์นะครับผมประมาณนี้นะครับ มาดูเบาะด้านหลังต่อเลย เห็นไหมครับ เบาะหนังสีครีมสะอาดสะอ้านภายในโอเคเลยนะครับผม สะอาดสะอ้านดีครับมาดู ห้องสัมภาระด้านท้ายครับผมเปิดฝาท้ายดึงแตะตรงนี้นะผมแล้วก็ยกขึ้นมานะครับผม โอเค ตรงนี้มันเป็นตัวไว้วางของนะผมพับได้ถอดได้นะ โอเคครับผม จะดูยางอะไหล่ซิยางอะไหล่มีไหม ยางอะไหล่รุ่นนี้อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ข้างใต้นี่ เดี๋ยวดูให้นะครับผม เดี๋ยวเช็คยางอะไหล่ให้นะครับผม ชึบชับชึบชับ นะ อ่ะ โอเคยังอะไรมีมานะครับผมเห็นไหมแม่แรง แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมโอเค ไปดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับผม เครื่อง 2,000 นะครับผม เครื่อง 2,000 เบนซินนะครับเติมน้ำมันดีเซลเอ้ยเท่าทีครับเติมน้ำมันเบนซิน 91 โซฮอล์95 โซฮอล์เลือกเติมเอานะครับผม อ่ะโอเคครับมาดูเครื่องยนต์กันครับผม ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะเห็นไหม เครื่องดีเกียร์ดีครับ รถบ้านสภาพดี ซอกเดิมตะเข็บเดิมครับผมเห็นไหม ซอกข้างในนะครับผมตัวนี้เป็นชุด ABS เขานะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมเห็นไหมครับมีบาร์โค้ดอยู่ครบเลยนะครับผมเม็ดอาร์คซอกตะเข็บอยู่ครบเลยนะครับผม ฝากระโปรงนะครับผมเห็นไหมก็จะมีตามอกอยู่นะที่เขาสังเกตกันนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับ โอเค ก็สรุปนิดนึงครับผมคันนี้เราจะได้เป็นรถ Honda CRV นะครับผมเป็นเครื่อง 2,000 นะครับผมเลือด เป็นขับ2นะครับผมขับ2ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับผมไม่กินน้ำมันแล้วก็ขับนิ่มๆนะครับรถบ้านมือเดียว สภาพดีตามปีเนี่ยคือรถปี 08 ได้สภาพนี้ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างดีแล้วครับ ราคาไม่แพง 297,000 บาทเท่านั้นราคาไม่ถึง 300,000 ด้วยนะครับราคาโอเคเลยนะครับ แล้วก็รถพร้อมใช้งานยางปี 2020 รถพร้อมใช้เลยนะครับถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม